สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพึ่งก็ อยู่กับพึ่งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่กัน ซึ่งพึ่งชอบลบคลิปมากๆเลยนะคะ ก็ มารีวิวสกุชชี่ที่เขาบอกว่า rare กันเป็นรูปเอเลี่ยนก็ไม่เคยเห็นเป็นรูปเอเลี่ยนกะโหลกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย ค่ะนี่ก็จะเป็นสกุชชี่กะโหลก ไม่มีกลิ่น เหม็นอะ ไม่เชิงเหม็นหรอกเพราะเพิ่ง paint เองนะคะ สีนะสีที่มันทุเรศปานนี้นะคะ ก็คือของ ที่จริงเนี่ยมันเป็นสีขาวใช่ไหม เป็นสีขาวแล้วมันก็มีตำหนิมากๆเยอะมากๆ เราจะแกะ ก็จะแกะให้ดูนะ ไม่ค่อยได้ต้องใช้กล้องหลังอะ มันดูดิดูรายละเอียดนะคะ คือมันจะแตกปะ อันนี้ก็จะเป็นรูป เอเลี่ยน อันนี้เพิ่งอยากแบบว่าพวกทำสกุชชี่ homemade มากๆ แต่ว่า เพิ่งไม่ได้เป็นคนทักษะที่แบบว่าชอบทำชอบวาดรูปอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องเป็น พี่ปึ้งคนที่ทำสกุชชี่ homemade ขายนั่นก็คือ ทักษะจริงๆมีทักษะในการวาดภาพ คือเพิ่งไม่ค่อยชอบวาดภาพ แต่ว่าเพิ่งชอบแบบว่า ทำอะไรแปลกๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเพิ่งทำ homemade เพิ่งจะ ทำเป็นสกุชชี่รูปไหน ไม่ก็จะทำสกุชชี่แบรนด์ของตัวเองเลยดีกว่า ก็ใกล้วันเกิดพึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวพึ่งก็จะมาจัดกิจกรรมนะคะ ก็ทุกคนจะถามทุกคนนะคะ ว่าอยากได้อะไร เม้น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 กันเลย อยากได้สกุชชี่สไลม์ของเล่นอะไรก็ได้ เม้นเม้นเม้น เม้นเม้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองไปหามาให้แล้วมาจัดนะคะ จัดแน่นอนเลยเพราะว่าเป็นวันเกิดของพึ่งนะคะ อาจจะจัด ไม่ค่อย รางวัลไม่ค่อยเยอะประมาณ5ไม่ ประมาณ 2-3 รางวัลแค่นี้นะคะ คือมันก็นิ่ม สีเหลืองดูดิทุเรศปะ ซูชิดูสิเนื้อมันแน่น มันก็ slow ด้วย slow นิดนึงนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กับกด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้ เย้ดูชุดสิดูชุดสิอลังไหมอลังไหม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำสไลม์เพราะว่าเตรียมอุปกรณ์ไว้เยอะมากๆ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย